สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางหุ้นดาวโจนส์จากดาวโจนส์รอบปกติแนวทางค่ำคืนของที่17เดือนเก้าเนาะกันยาจะ2568จ้ะมื้อนี้มาพบกับแนวทางของไอ้จอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้าสำหรับผลของวันที่16จ้ะสำหรับดาวโจนส์ของเฮาจ้ะวันที่16นี่ถือว่าเป็นมื้อแรกเนาะมื้อแรกของสัปดาห์เนาะจ้ะ <coughs> สำหรับดาวโจนส์วันที่16จ้าแนวทางมือแรกของสัปดาห์แนวทางเลขเด่นให้เด่น3กับ2วิ่งลูดจ้าสำหรับผลบน3 4 5 2 3โอ้สิว่าเลขเลี่ยงก็ว่าได้เนาะ2 3 4 5จะบนเนาะบนล่างเนาะจ้าโอ้โหสำหรับบนนี่ก็คือเลี่ยงมาเลยเนาะ3 4 5ล่าง2 3สำหรับเด่น3ของเฮามาอยู่หลักร้อยเนาะ3ตัวบนเนาะจ้ะ3หลักร้อยเด้อจ้ะ3 4หลักร้อยหลัก10ขาดหาตัวเดียวจ้ะโอ้โหสายวิ่งเนาะถ้าวิ่งจริงๆกะบนมาอยู่เนาะสำหรับ2ตัวล่าง2 3สำหรับ2 3คู่เด่นของเฮานอนมาเลยจ้ะโอ้โหโชคดีมื้อนี้บ่ข้ามเลขพี่น้องสำหรับแนวทางของเฮาจะมาล่าง2 3เด่น3มาเด่น2มาจับคู่เขาตรงๆจะเต็มๆเลยตัวเน้นจ้ะ2 3 3ตัวบนนี่ขาดแค่หาตัวเดียวเลยตัวนี้3 4นี่ก็หลักร้อยหลัก10เนาะเด่น3ดู3ของเฮามาอยู่หลักร้อยเนาะโอเคถือว่าปังจะสำหรับดาวโจนส์ของเฮาวันที่16มื้อแรกเนาะสำหรับแนวทางของเราไปเขาดาวอื่นอยู่เนาะสำหรับดาววีกับเขาเด้อจ้ะดาววีนี่ถ้าจำบ่ผิดน่ะสิ2 5เนาะดาวเอกตากับ8 3เนาะจ้ะโอเคถือว่าปังจะไปได้ทุกดาวคือกันอยู่เนาะสำหรับแนวทางของเราวันที่16นี่คือ3โซน2โซนอยู่เนาะเบิ้ลบ่มาแต่ว่ามาคู่เด่นเลยสำหรับ3ก็คือมาคู่เด่นเลยเนาะฮะปังจ้าบ่ตามกันถือว่าพลาดเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ฝากตามต่อละกันเนาะสำหรับแนวทางของเราก็เป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณเนาะจะมีเข้าและก็มีหลุดเนาะจากก่อนสินำไปเป็นแนวทางกับเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละกันเนาะมีโตมักคอยตามจะบ่มีโตมักสามารถปล่อยผ่านได้แต่แนวทางก็มีเข้ามีหลุดเนาะจ้ะส่วงยากก็ยากเด้อดาวโจนส์เนี่ยส่วงแนวทางสูตรบ่เดินก็จับทางยากยากสำหรับมื้อนี้รุ่นต่อจ้า สำหรับแนวทางดาวโจนส์มื้อนี้เลขเด่นนี่ให้เด่นโอ้เด่น เด่นมื้อนี้ติดเบิ้ลตัวนี้2สูตร3สูตรได้แต่ตัวเก่าได้แต่ ตัวเดียวกันเบิดเลยเด่น7กับ6วิ่งลูดจาก7 7 6 6คือเบิ้ลเลขเด่นมื้อนี้2สูตร3สูตรนี่7โซน6โซนบ่ฮู้ว่าสิมา ตามสูตรหรือบ่อันนี้ก็อธิบายให้ตามสูตรเด้อจะตามสูตรที่คำนวณได้จะ7กับ6ถ้าเบิ้ล สิมาก็คอยเป็น7 7 6 6เบอร์เลขเด่นของเฮาละกันเนาะ บางเถื่อบางครั้งก็ได้เบิ้ลอีกตัวไปออกเบิ้ลอีกตัวก็มี เด่น7วิ่งรูด7จับคู่จ้า สำหรับเด่น6 7 8 9 0คู่สุดท้าย6 1สำหรับโตเน้นเด่น7จะมื้อนี้เน้น7072เด่น6เน้น6769เบิร์ดเลขเด่น7766มื้อนี้ก็7ชน6ชนเบิร์ดเลขเด่นขอเน้นไป66ละกัน สำหรับดาวโจนส์ของเฮามื้อนี้คอยมาปังปังเด้งเด้งเต็มเต็มเศร้าเต็มเต็มบนล่างละกันเนาะบ่แม่นอาหุ้นเนาะ หลายแนวทางจากอาจสิหลงหลงงงงนิดนึงขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้ละกันเนาะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจะไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าจะสวัสดีจ้า